ปลาทองท่องนิยาย บทที่ สี่สิบห้า วันรุ่งขึ้นมีประชุมเช้าที่กระโจมหลวงเหมือนเช่นเคย แต่ว่าบรรยากาศช่างผิดแผกไปจากช่วง สิบเอ็ด เดือนก่อนอย่างสิ้นเชิง วันนี้แม่ทัพเจ็ดคนงามเข้าร่วมประชุมด้วยแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นสีพาพักของฝ่าบาทช่างชื่นมื่น ราวกับดอกล่าเหมยที่แย้มผลิบานท่ามกลางหิมะโปรยปลาย นอกจากแม่ทัพใหญ่และแม่ทัพห้าที่เกณฑ์ไพร่พลออกไปปิดล้อมด่านผูปู้ต้ากัง แม่ทัพผู้อื่นที่ตั้งกระโจมอยู่บริเวณใกล้เคียงกับกระโจมของท่านแม่ทัพเจ็ด ล้วนได้ยินเสียงร้องครวญครางชวนวูบวิวของฝ่าบาทลอยตามกระแสลมตลอดทั้งค่ำคืน ทุกคนรู้สถานการณ์อย่างแจ่มแจ้ง ต่อไปพวกเขาต้องระวังกิริยามารยาทต่อแม่ทัพเจ็ดให้มากกว่านี้ ส่วนผู้อื่นที่มิอาจรู้เรื่องราวต่างรอบมองหน้ากันไปมาด้วยความฉงน ที่จู่ๆฝ่าบาทก็อารมณ์ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แต่กระนั้นก็หามีผู้ใดทักท้วง โดยพอทุกคนล้วนชมชอบบรรยากาศผ่อนคลายเช่นนี้ วันนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง รายงานมา จาหมิ่นก็ออกมากราบทูลรายงาน แม่ทัพใหญ่ส่งข่าวมาแจ้งว่าฮองเต้เหลียวหลงปั้วมาถึงด่านหูปู้ต้ากังเรียบร้อย นำกำลังพลจำนวนสองแสนออกจากวังหลวง เป็นข้อมูลตรงกับสายลับของฝ่าบาทที่แจ้งมาก่อนหน้านี้พะยะค่ะ สายลับของข้าผู้นี้ไม่เคยทำงานพลาด ดังนั้นเมื่อรวมกับกำลังพลของเยลี่ซียินแล้วกองทัพเหลียวก็จะมีไพร่พลถึงสี่แสนนาย แต่ถึงกระนั้นจำนวนคนมากกว่าก็ไม่ใช่ข้อได้เปรียบเสียทีเดียว ยามนี้กองทัพเหลียวทั้งบนล่างกำลังใจไม่ดีนัก ตั้งแต่เปิดฉากทำสงครามกันมานานปี พวกมันก็พ่ายแพ้ให้กับกองทัพจีนของเรามาโดยตลอด ขวัญกำลังใจของทหารย่อมอ่อนแอ อีกทั้งเร่งระดมพลในเวลาที่จำกัด ทั้งเสบียงและอาวุธ จะพร้อมรบอย่างเต็มประสิทธิภาพได้อย่างไร ฝ่าบาทรับสั่งได้ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ สั่งการเจ้าใหญ่ ปิดล้อม กดดันพวกมันต่อไป ส่วนเจ้าห้าก็ให้ลอบเข้าไปเผาเสบียง เผานาข้าวไปเรื่อยๆ สุนัขจนตรอกที่ถูกล้อมไล่ จะทนได้นานสักเท่าใดกัน ข้าจะกดดันพวกมัน จนคลุ้มคลั่งขาดสติ พะยะค่ะ จาหมิ่นน้อมรับพระบัญชา ถัดไปเป็นช่วงเวลาที่เหล่าผู้นำทัพทั้งหลายก้าวออกมารายงานถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของตนที่ได้รับมอบหมายทั้งเรื่องเสบียงคลัง เรื่องการตีหลอมอาวุธ และการรักษาอาการบาดเจ็บของเหล่าทหาร จากนั้นอีกราวหนึ่งชั่วยาม จึงจะจบการประชุม วันนี้พอแค่นี้ก่อน แต่ก่อนจะแยกย้าย เมื่อวันทหารยามจับตัวบุรุษชาวต้าซ่งผู้หนึ่งได้ มันลอบแฝงกายเข้ามาในค่ายทหารของเรา หากทุกท่านไม่รีบร้อน ก็อยู่ร่วมชมการทรมานคนที่ลานด้านหน้าก่อน รับสั่งจบฮ่องเต้จินหงซีก็เดินลงจากบัลลังก์มาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าแม่ทัพเจ็ดก่อนจะเอื้อมไปกุมมือนางเพื่อประคองให้ลุกเดินออกไปพร้อมกัน ไปกันเถิดฮูหยิน เท่านั้นเองเหล่าข้าราชบริพารที่เตรียมจะลุกตามออกไปแต่ละคนถึงกับอ้าปากจนกรามค้างเรียกขานกันฮูหยินเช่นนี้ตำแหน่งฮองเฮาแคว้นจินคงระบุตัวคนเป็นแน่แล้ว ขณะที่ทุกคนทยอยเดินออกไป อาถูอ่องหวันเอี้ยนยงจียังคงนั่งอยู่ที่เดิมแม้ใบหน้าจะเรียบเฉยไม่สามารถจับอารมณ์ได้หากแต่มือที่ทั้งสองข้างกำหมัดแน่นจนได้ยินเสียงกระดูกข้อนิ้วดังลั่น คำว่าฮูหยินที่เมื่อครู่ได้ยินดังแว่วสะท้อนซ้ำซากไปมาอยู่ในโสตประสาทน่าแปลกเหลือเกินได้ยินที่หูแต่กลับเจ็บปวดที่หัวใจ ยามนี้ตรงกลางลานหน้ากระโจมหลวงมีร่างสะบักสะบมของบุรุษชาวต้าซ่งผู้หนึ่ง ถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนเส้นใหญ่มัดไว้กับเสาหลักอย่างแน่นหนา ร่างสูงใหญ่กำยำของบุรุษผู้นั้นอาบย้อมไปด้วยโลหิตและรอยแส้หนามเป็นทางยาวมากมายฮ่องเต้จินหงซีกับแม่ทัพเจ็ดยืนอยู่เบื้องหน้าเหล่าข้าราชบริพารที่เดินออกมาจากกระโจมหลวงต่างพากันไปยืนล้อมดูรอบสนามหลายคนจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่า คนผู้นี้กินดีหมีหัวใจเสือมาจากที่ใดจึงกล้าบุกเข้ามาอย่างฟานอี้ยืนขมวดคิ้วจ้องมองผู้บุกรุกด้วยความสงสัยเช่นกันเดิมทีได้ยินว่ามีชาวต้าซ่งลอบแฝงกายเข้ามา นางคิดว่าเป็นเพียงทหารสอดแนมของใครสักคนแต่เมื่อได้เห็นหน้าบุรุษผู้นี้อย่างชัดเจนแล้วนางรู้สึกคุ้นตาอย่างประหลาดแต่พยายามนึกเท่าใดก็นึกไม่ออกเสียที จงสารภาพออกมา ว่าเจ้าคือใคร และลอบแฝงกายเข้ามาที่นี่โดยจุดประสงค์อันใด ฮ่องเต้ชินหงซีตวาดก้องถามว่าคนผู้นั้นยังคงจำกัดสายตาอ่อนล้าของตนเองให้มองเพียงพื้นดินเบื้องหน้ามิยอมพูดจาแม้แต่คำเดียว ได้ ในเมื่อไม่ยอมพูดก็ไม่จำเป็นต้องมีปากไว้พูดอีก ทหาร ถอดกราวมันเดี๋ยวนี้ พะยะค่ะฝ่าบาท ทหารจีนร่างใหญ่โตคนหนึ่งน้อมรับบัญชาแล้วเดินเข้าไปเกรงฝ่ามือบังคับให้เงยหน้าขึ้นพร้อมกับออกแรงบีบปากนักโทษชาวตาซ่งไร้การโต้ตอบเช่นเดิมหนำซ้ำอย่างไรท่าทางหวาดกลัวหากเป็นผู้อื่นโดนทรมานถึงเพียงนี้คงกัดลิ้นฆ่าตัวตายไปนานแล้วแต่คนผู้นี้ยืนหยัดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดอย่างฟานอี้จ้องมองใบหน้าของนักโทษชาวตาซ่งที่เงยหน้าขึ้นมา พยายามทบทวนความทรงจำ มิผิด นางต้องเคยพบคนผู้นี้มาก่อนอย่างแน่นอน แต่แล้วสมองพลันบังเกิดภาพเหตุการณ์ก่อนตายในชาติก่อนผุดขึ้นมา ดวงตาทั้งสองข้างค่อยๆเบิกกว้างอย่างตื่นตะลึง ก่อนจะร้องตะโกนห้ามปรามเสียงดัง หยุด หยุดก่อน ทหารที่กำลังลงมือถอดคลำนักโทษได้ยินเสียงร้องตะโกนพลันหยุดมือเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี ส่วนนักโทษผู้นั้นภายหลังจากที่ได้ยินน้ำเสียงอันคุ้นเคยถึงกับเงยหน้าลืมตาขึ้นมองอย่างฉับพลัน อ องค์หญิง นักโทษชาวต้าซ่งพยายามเค้นน้ำเสียงอันแห้งผาก เอ่ยออกมาด้วยความปิติยินดีจนน้ำตาเอ่อคลอแต่ก็เอ่ยมาได้เพียงเท่านี้จากนั้นก็หมดสติคอพับไปทันที ดูเหมือนว่าฮูหยินกับคนผู้นี้ จะรู้จักกันเป็นอย่างดี เสียงทุ้มกระด้างเต็มเปี่ยมไปด้วยกระแสความไม่พอใจดังขึ้นข้างกาย หยางฟานอี้ได้ยินแล้วถอนหายใจคราหนึ่งก่อนจะตอบออกไปว่า เขาเป็นองครักษ์เงาข้างกายหวานหนิงการที่เขาเดินทางมาที่นี่แสดงว่าต้องมีเรื่องสำคัญเป็นแน่ เออเขามีบุญคุณช่วยชีวิตหวานหนิงเอาไว้หลายครั้งนับเป็นคนที่ไว้ใจได้ผู้หนึ่งอาเจียนท่านปล่อยตัวเขาเถิด ข้ากล้าเอาตนเองรับประกันว่าเขาไม่ใช่สายลับของผู้ใดและเขาจะไม่สร้างปัญหาให้กองทัพของท่านอย่างแน่นอน หยางฟานอี้แซงบอกออกไปพอนางเองก็ยังรู้ไม่แน่ชัดถึงเจตนาของเขาเช่นกันเพียงแต่นางจดจำบุรุษผู้นี้ได้ เขาคือบุรุษปริศนาในชุดสีดำที่ลอบเร้นกายเข้ามาในตำหนักเย็นเมื่อตอนที่นางถูกคุมขังทรมานไม่ต่างจากเดรัจฉานตัวหนึ่งคนผู้นี้เอาน้ำมาป้อนให้นางกินโดยท่าทางเคารพอ่อนโยนเขาตั้งใจมาช่วยเหลือนางออกไปแต่กลับถูกสตรีชั่วช้าอย่างจูกุ้ยเฟยจับตัวได้ ถูกทุบตีอย่างหนักแล้วก็ถูกเหล่าองครักษ์ลากตัวออกไปให้เจ้ากวงลงโทษ เดิมทีหยางฟานอี้คิดว่าเขาน่าจะตายไปแล้วแต่เหตุไฉนเขาจึงรอดชีวิตมาได้นำซ้ำถึงขั้นเดินทางระหกระเหินมาถึงที่นี่เขาคือคนที่พยายามช่วยชีวิตนางในชาติก่อน นางจึงไม่อาจนิ่งดูดายเห็นเขาถูกทรมานร่างกายได้ และประการสำคัญก็คือ ความรู้สึกบางอย่างบ่งบอกว่าคนผู้นี้ร่วงรู้เรื่องราวมากมายที่นางยังขบคิดไม่แตกหากเป็นไปได้หญิงสาวอยากสนทนากับเขาดูสักคราใบหน้าของหวันเอี้ยนเหอเจียนทวีความเดือดดาลขึ้นทีละน้อยหรี่ตามองประเมินนักโทษชาวตาซงสลับกับใบหน้างดงามของภรรยาอยู่สามสี่ครั้งในที่สุดก็กล่าวออกมาว่า ปล่อยคน กระโจมแม่ทัพเจ็ด ท่านหมอ อาการของเขาเป็นอย่างไรบ้าง หยางฟานอี้เอ่ยถาม หลังจากที่หมอทหารทำการรักษา อาการบาดเจ็บบุรุษชาวต้าซ่งเรียบร้อยแล้ว ท่านหมอเดินถือร่วมยาออกมา ส่วนเจ้าตัวยังคงนอนหลับไหลไม่ได้สติ เรียนท่านแม่ทัพเจ็ด คนผู้นี้ร่างกายแข็งแกร่งมาก คาดว่าคงฝึกยุทธมาตั้งแต่วัยเยาว์ ได้รับบาดเจ็บเพียงภายนอกเท่านั้น มิได้กระทบอวัยวะภายใน หากกินยาครบตามที่จัดเอาไว้ เพียงสามวันร่างกายก็จะฟื้นคืนปกติแล้วขอรับ หยางฟานอี้พยักหน้ารับรู้ รบกวนท่านหมอแล้ว เป็นหน้าที่ของผู้น้อยอยู่แล้วขอรับ หมอทหารตอบพลางยกมือขึ้น เช็ดเหงื่อที่ข้างขมับ ก่อนจะเดินถอยออกไป ไม่รู้ว่าตนเองทำผิดอันใด ตลอดเวลาที่ทำการรักษา ฝ่าบาทที่ประทับอยู่บนตั่ง มีสีพระพักตร์เหี้ยมเกรียม ราวกับอยากจะฆ่าใครสักคนอยู่ตลอดเวลา ฮูหยิน จะให้คนผู้นี้ร่วมกระโจมเดียวกันหรือ น้ำเสียงกระด้างพูดขึ้นด้วยความไม่พอใจชัดเจน เขาเป็นสามีของนางแท้ๆ นางยังไม่ยอมให้เขานอนค้างร่วมกระโจม แล้วเจ้าบุรุษหน้าเหม็นผู้นี้ มันถืออภิสิทธิ์ใดกัน จึงข้ามหน้าข้ามตาเขาไปได้ ก็แค่ช่วงที่เขาพักรักษาตัวเท่านั้น ขณะที่หวันเอี้ยนเหอเจี้ยนกำลังจะเอ่ยเถียง ก็ได้ยินเสียงคนเจ็บที่นอนอยู่บนตั่งยาวพลิกตัวดังขึ้นมาเสียก่อน หยางฟานอี้จึงรีบเดินเร็วๆเข้าไปหา ก้มลงกระซิบที่ข้างหูเขาเสียงเบา อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ ประเดี๋ยวค่อยคุยกัน รักษาตัวให้ดีก่อน คนเจ็บเข้าใจได้ทันที เขารีบหลับตาลงอีกคราอย่างรวดเร็ว มันรู้สึกตัวแล้วหรือ หวันเอี้ยนเหอเจียน เดินตามเข้ามาถาม ไม่รู้เป็นอย่างไร เขารู้สึกไม่ชอบหน้าคนผู้นี้เอาเสียเลย สัญชาตญาณมันบอกว่าอีกฝ่ายเกี่ยวข้องกับภรรยาของเขา ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง ประการสำคัญก็คือ เจ้าคนผู้นี้รูปโฉมหล่อเหลาโดดเด่น ร่างกายกำยำแข็งแกร่ง อายุนับว่าไม่มากมาย น่าจะราวสามสิบปลาย เช่นนี้แล้ว จะไม่ให้เขาคิดมากได้อย่างไร ยังหรอก เขาแค่ขยับตัวเท่านั้น เขาก็แค่องครักษ์ผู้หนึ่ง ท่านเป็นถึงฮ่องเต้ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ ประเดี๋ยวข้าจะออกไปฝึกทหารแล้ว ท่านกลับกระโจมหลวงไปเถิด ในเมื่อยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ว่าบุรุษปริศนาผู้นี้มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ หยางฟานอี้ไม่ต้องการให้หวันเอี้ยนเหอเจียนรั้งอยู่ที่นี่ ข้าไม่มีสิ่งใดต้องทำแล้ว วันนี้ขอไปดูฮูหยินฝึกทหารก็แล้วกัน ท่านนี่จะตามติดข้าเป็นเงาเลยหรือไร หากข้าจับฮูหยินผนึกฝังเข้ากับเลือดเนื้อและจิตวิญญาณของข้าได้ก็คงทำไปแล้ว หวันเอี้ยนเหอเจียนกล่าวด้วยแววตาจริงจังอย่างยิ่งจนคนฟังใบหน้าร้อนซับสีละเรื่อ ท่านมาพูดจาเหลวไหลอะไรตรงนี้ หญิงสาวเอ่ยจบก็เดินขัดเขินหนีออกจากกระโจมไปทันทีโดยยังไม่ลืมที่จะแอบสั่งการให้อาตู้คอยเข้าไปดูแลคนเจ็บด้านใน หวานเอี้ยนเหอเจียนหัวเราะเอ็นดูในลำคอคราหนึ่งแล้วจึงเดินตามออกไป คอยหลังทั้งสองคนแล้วคนเจ็บที่นอนอยู่บนตั่งค่อยๆลืมตาขึ้นมา ฮูหยินอย่างนั้นหรือ ก็ยังดี ดีเหลือเกินที่องค์หญิง ยังมีชีวิตอยู่ หวานเอี้ยนเหอเจียนก็ทำตนเป็นเงาตามติดภรรยาอย่างแท้จริงเขาใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายจะลดช่วงเย็นดูนางฝึกทหารภายใต้สังกัดในหน่วยที่เจ็ด นับตั้งแต่กรีธาทัพเขาเรียกใช้ทหารในหน่วยของนางเพียงไม่กี่ครั้งแต่กระนั้นนางก็ยังสั่งให้เหล่าลูกน้องฝึกฝนตนเองทุกวันเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอ เขานั่งสังเกตอยู่ตลอดเวลาการฝึกของนางเน้นไปในรูปแบบการใช้แรงต้านและเน้นความแข็งแกร่งทนทานของร่างกาย หากเวลาในการกำศึกยืดเยื้อยาวนานแน่นอนว่าทหารในหน่วยของนางจะสามารถยืนหยัดต้านข้าศึกได้นานกว่าผู้ใด เอาละ ว่ายน้ำไปกลับอีกคนละหนึ่งรอบก็เป็นอันเสร็จสิ้นการฝึกของวันนี้แล้ว หยางฟานอี้ยืนกอดอกอยู่ที่ริมลำธาร นางมาสำรวจลำธารสายนี้เอาไว้ตั้งแต่เดินทางมาถึงเมืองหวงหลวงวันแรกแล้วบนผิวน้ำเห็นเป็นแผ่นน้ำแข็งบางๆหญิงสาวทอดสายตามองลูกน้องทั้ง หนึ่งพันห้าร้อยสอง คน ว่ายน้ำโดยมีกระสอบหินทรายผูกถ่วงแขนขาคนละสี่กระสอบหลังจากทหารในหน่วยที่เจ็ดว่ายน้ำคนละหนึ่งรอบเสร็จก็ทยอยเดินขึ้นจากลำธาร พวกเขาแต่ละคนหากไม่อยู่ในสภาพหายใจเหนื่อยหอบจนตัวโยนก็อยู่ในสภาพกระปกกระเปรี้ยจนน่าเวทนา เว้นเพียงคนหนึ่งเท่านั้นที่ยังว่ายอยู่ในลำธารน้ำแข็งอย่างร่าเริงเบิกบาน โจซั่วเจ้าจะว่ายน้ำไปถึงเมื่อใดทุกคนเขาขึ้นมาตั้งแถวกันหมดแล้วเจ้าไม่เห็นหรือ หยางฟานอี้ตะโกนถามพางส่ายศีรษะอย่างเอือมระอาลูกน้องกึ่งสหายของนางผู้นี้บาพลังที่สุดแล้ว เรียนท่านแม่ทัพข้ายังไม่เหนื่อยเลยขอรับให้ว่ายน้ำข้ามคืนไปถึงพรุ่งนี้เช้าก็ยังไหว โจซั่วตะโกนตอบเสียงดังโอกาสดีเยี่ยมเช่นวันนี้ไม่ได้มีบ่อยครั้งฝ่าบาทเสด็จมาดูการฝึกด้วยองค์เองฉะนั้นจะต้องโอ้อวดให้ฝ่าบาทดูเสียหน่อยว่าเขาแข็งแกร่งและทรงพลังมากเพียงใด ดี เช่นนั้นเจ้าก็ว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยก็แล้วกัน ครั้นพอเห็นท่านแม่ทัพเจ็ดเอาจริงขึ้นมาโจซัวรีบร้องตะโกนลั่นพร้อมกับกระโจนขึ้นจากน้ำอย่างเร็วรี่ไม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 ่ขอรับพอเท่านี้ก็ได้ขอรับ โจซัวฉีกยิ้มเยเกเขาก็เพียงอยากโอ้อวดตนเองต่อหน้าฝ่าบาทก็เท่านั้นไหนเลยจะคิดว่าท่านแม่ทัพเจ็ดจะออกคำสั่งจริงๆหากเขาว่ายน้ำจนถึงพรุ่งนี้เช้าเกรงว่าจะมีคนมาพบศพเขาเขาคงได้เป็นผีเฝ้าก้นลำธารไปแล้ว พอก็พอมาเข้าแถวให้เรียบร้อย อย่างฟานอี้ส่ายหน้ายิ้มยิ้มขณะที่กำลังสั่งแยกย้ายหวานเอี้ยนเหอเจียนก็ลุกเดินมายืนอยู่ข้างกายแล้วกล่าวว่า บางทีอาจต้องใช้ทหารในหน่วยของฮูหยิน บุกจู่โจมด่านหูปู้ต้ากังเหมือนดังเช่นที่เคยบุกโจมตีด่านสู่เหอเตี้ยน หลังจากได้ยินฝ่าบาทรับสั่งทหารในหน่วยที่เจ็ดแต่ละคนล้วนแตกตื่นฮือฮาประการแรกแตกตื่นดีใจที่ได้ปฏิบัติภารกิจอีกครั้งประการที่สองแตกตื่นดีใจเพราะฝ่าบาทรับสั่งเรียกท่านแม่ทัพเจ็ดของพวกเขาว่าฮูหยินมีเพียงตงข่ายเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่แววตาเศร้าเสียใจจนโจซัวกับสางจี้ต้องเอื้อมมือมาตบบ่าปลอบใจ ทหารในหน่วยที่เจ็ดพร้อมออกทำศึกเสมอเพคะ เพียงแต่เรื่องการบุกจู่โจมนั้นคงต้องวางแผนกันอีกทียามนี้อยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายอย่างฟานอี้ย่อมต้องกล่าวว่าจะให้ถูกต้องตามธรรมเนียมแม้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นสามีของนางแล้วแต่อย่างไรเขาก็เป็นถึงฮ่องเต้ของแคว้น หวานเอี้ยนเหอเจียนยังคงทำตัวประหนึ่งเงาของหยางฟานอี้เดินติดตามนางกลับมาที่กระโจม ข้าจะอยู่กินมื้อเย็นกับฮูหยินก่อนแล้วค่อยกลับกระโจมหลวง หวานเอี้ยนเหอเจียนรีบบอกความต้องการของตนเอง ก่อนที่จะถูกภรรยาขับไล่อีกหญิงสาวเพียงคลี่ยิ้มน้อยๆแล้วก็เดินไปนั่งลงที่โต๊ะอาหารซึ่งอาตู้จัดสำรับเอาไว้อย่างพร้อมสรรพ ขณะที่ทั้งสองรับประทานอาหารไปได้ครู่หนึ่งหยางฟานอี้ก็กล่าวขึ้น จำได้ว่าเมื่อตอนเช้าท่านเอ่ยถึงสายลับในแคว้นเหลียวหวานเอี้ยนเหอเจียนคีบเนื้อแกะย่างน้ำผึ้งชิ้นหนึ่งป้อนภรรยาถึงปากตั้งแต่สถาปนาเผ่าหนีจึงขึ้นเป็นแคว้นจินที่มีรูปแบบการเมืองการปกครองเป็นแบบผสมผสานหวานเอี้ยนเหอเจียนก็เปิดรับเอาวัฒนธรรมของชาวฮั่นอันเจริญแล้วหลากหลายอย่างมาปรับใช้ภายในแคว้นโดยเฉพาะเรื่องการรับประทานอาหารจากที่เคยนิยมรับประทานอาหารด้วยมือก็เปลี่ยนมาใช้ตะเกียบ มิผิด สายลับของข้ามีนามว่าเซียวอู เขาเป็นคนไว้ใจได้ ลอบแฝงกาย เป็นขันทีอยู่ในวังหลวงแคว้นเหลียวมานานหลายปีแล้ว อย่างฟานอี้อ้าปากรับ เนื้อแกะย่างรสชาติดี มาเคี้ยวกลืนลงคอ หัวใจอุ่นวับอย่างแปลกประหลาด นี่นับเป็นครั้งแรกเช่นกัน ที่มีบุรุษป้อนอาหารให้นาง เช่นนั้นข้ามีแผนการพิชิตด่าน หูปู้ต้ากัง และพิชิตวังหลวงแคว้นเหลียว ให้ปราชัยพร้อมกันในคราเดียวแล้ว คราวนี้หวัดเอี้ยนเหอเจียน ถึงกับวางตะเกียบและชามข้าวลงทันที พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองภรรยาด้วยดวงตาเป็นประกาย โชคดีเหลือเกินที่สวรรค์ประทานนางมาให้เขา ฮูหยินมีแผนการอะไร จากนั้นทั้งสองก็กระซิบหารือถึงแผนกลศึก ตลอดเวลาสีหน้าของหวัดเอี้ยนเหอเจียนเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวภรรยา สมแล้วที่นางคือศิษย์พี่หญิงของเขา สมแล้วที่นางเป็นถึงเทพสงครามหญิง แผนกลศึกก็เตรียมการพร้อมสรรพ ขาดเพียงลมบุรพา แล้วรอให้ปลาติดเบ็ดในขั้นตอนสุดท้ายก็เท่านั้น เอาละวันนี้ข้าฝึกทหารมาเหนื่อยทั้งวัน อยากนอนพักผ่อนแล้ว อย่างฟานอี้เอ่ยขึ้น ภายหลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็น และสนทนาหารือเรื่องแผนกลศึกเสร็จสิ้น อันที่จริงนางยังไม่อยากนอนพักผ่อน แต่ประการใด แต่นางอยากพูดคุยกับคนที่เจ็บ ที่นอนรออยู่ที่ห้องโถงกลาง หวันเอี้ยนเหอเจียน เผยสีหน้าบึ้งตึงอย่างปิดไม่มิด ดูเอาเถิดเขาเป็นสามี แต่ไม่อาจนอนร่วมกระโจมได้ แต่บุรุษอื่น นางกลับยอมให้นอนที่นี่หน้าตาเฉย จะไม่ให้เขาน้อยใจได้อย่างไร แต่ถึงกระนั้น น้อยใจก็ส่วนน้อยใจ มิอาจละเมิดข้อตกลงได้ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้แต่งนางเป็นภรรยา ด้วยเหตุนี้จึงยอมกลับออกไป โดยไม่ลืมกระซิบสั่งความกับอาตู้ จับตาดูเจ้าคนพวกนั้นเอาไว้ให้ดี หากมันอยู่ใกล้ชิดกับฮูหยินมากจนเกินไป ก็รีบมารายงานข้า พะยะค่ะฝ่าบาท จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ